ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีสามดาว อีเวนต์ สิบ ปีแห่ง clash วันนี้แก้วมากับด่าน สองพันสิบสาม ในปี สองพันสิบสาม ผู้กล้ากองกำลังน้ำอมฤตมืดหน่วยแรก และสารกลางสิบมายังเกมแล้ว เราเข้าไปที่ด่านกันเลย ความท้าทาย สองพันสิบสาม เราจะได้โจมตีบ้านเก้า โดยสุดที่เราได้เล่นจะได้เล่นเป็นโกวีเปกฐานแคนที่เราได้จะเป็นเปก้าหนึ่งตัว และธนูห้าตัวครับ การเข้าเราจะเข้าด้านล่างเลย ให้ปล่อยกระโดดครับลงไปด้านซ้าย ปล่อยโกเลมนะครับลงไปที่ลงฐานด้านซ้ายหนึ่งตัว ปล่อยค่ายกองทัพด้านขวาหนึ่งตัวนะครับ แล้วปล่อยพ่อมดลงไปสี่ตัวเลยนะครับ จากนั้นเราจะปล่อยเปก้าในแคนลงไป แล้วก็มาด้านขวาเลยนะครับ ปล่อยกระโดดลงไปที่ป้อมเอ็กโบเลย และใช้โกเลมลงไปสองตัว และปล่อยพ่อมดลงไปสี่ตัวด้านขวาเลย ใช้เปก้าลงไปสองตัวให้หมดเลย พอทางเราเข้าไปนะครับก็จะดึงฐานแคนออกมา ซึ่งจะเป็นทางฝั่งของ มังกรครับ เราก็ใช้ยาบ้าลงไปที่พ่อมดได้เลย พ่อมดจะโจมตีมังกรได้นั่นเอง โอเค ทุกอย่างจะเข้าไปกันครับ โดยมังกรตายลงไป เราก็จะดูครับว่าจะเป็นยังไง ตรงไหนถ้าพ่อมดเหลือน้อยนะครับ สามารถที่จะปล่อยพ่อมดลงไปเพิ่มได้นะครับ ดูเหมือนว่าพ่อมดจะไปด้านซ้ายครับ โกเลมจะเข้าไป เรามียาบ้าหนึ่งขวดครับ สามารถที่จะใช้ได้ ก็ใช้ไปที่ควีนเลย เพราะควีนจะได้ตายลงไป แล้วเราก็จะปล่อยพ่อมดไปด้านบนครับสองตัว แล้วก็ปล่อยลงไปด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าความธนูสามารถที่จะยิงมาถึงได้ โกเลมพยายามที่จะไปด้านบนครับ เปก้าก็ไปด้วย แล้วก็จะออกไปด้านบนครับ แต่ว่าเอ็กโบยิงมาที่ป้อม อ่ายิงมาที่พ่อมดของเรานั่นเอง ทำให้พ่อมดเนี่ยเจ็บเลยนะครับ แก้วมองว่าแก้วจะปล่อยพ่อมดไปด้านบน แล้วก็ธนูครับลงไปให้หมดเลย เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเนาะ โกเลมก็จะเป็นตัวแทงแห้งครับด้านใน แล้วก็จะเข้าไปกัน โอเค โกเลมเปก้าเข้าไปนะครับ แล้วก็พ่อมดอยู่ด้านนอก คอยเก็บกวาดที่ขุดเจาะน้ำม่วงที่อยู่ด้านบนครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีเลย เปก้าลงมาครับ แล้วก็จะขึ้นไปด้านในครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ดูเหมือนว่าจะเหลืออาวุธอยู่สามอันครับ ก็จะเป็น ป้อม เอ็กโบ หนึ่งอันครับ แล้วก็ป้อมเทสลาสองอันครับ ซึ่งมันไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ บริเวณด้านขวาจะมีป้อมเทสลาครับที่อยู่ด้านขวามือ ก็จะเป็นบ้าน signature เลยนะครับ ทุกๆด่านครับจะมีป้อมเทสลาอยู่ด้านขวา ท่านผู้ชมจะตีต้องระวังให้ดีนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะเก็บได้ทันเวลาไหม โอเค เปก้าพยายามที่จะเข้าไปนะครับ แล้วก็สับไปที่ป้อมเทสลาครับ สามารถที่จะโจมตีได้ จากนั้นก็จะไปด้านขวาไปที่ ที่ signature ของเรานะครับ ก็จะเป็นป้อมเทสลา โอเค ธนูมาก่อนครับ แต่ว่าพลังโจมตีน้อยครับ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเปิดกำแพงได้นะครับ ต้องให้พี่เป๊กนะครับ แล้วก็พี่พ่อมดนะครับ มาโจมตีให้ โกเลมก็มาด้วยนะครับ ก็จะไปด้วยกัน ดูเหมือนว่าธนูจะไปก่อนเลยนะครับแล้วก็จะท้ายก่อนเลย แล้วก็จะมีเปก้าเข้ามาครับทำการสับด้านขวา เราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้เลย ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ